หืม
ดูดิน
โอ้เจ้นไอ้เจ้นอ่ะ
ดูดิน ดูดินหน่อย
ไม่รู้เรื่อง พูดอะไร
ดูดินนะดูหน่อย ดูดินหน่อย
ไปเอานมนู่นไปนู่นแม่ชงนมแล้วไป
ออกรายการแล้วนะคุยไม่รู้เรื่องอะ
ชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นมา
ดูดิน ดูดินอ่ะเพื่อน
อ่ะ
ดูดินดูดิน
ดูกินกินอะไรอ่ะ
ดูดิน
ลูกชิ้นป่ะ
ดูดินอยู่ไหน
แฉะจะปากอ่ะลูกชิ้นอะไรอ่ะ นี่ไงกินเนี่ยถั่ว
เต้าหู้นี่ไง
บัว บัว
เดี๋ยวตก อ๋อทับทิมอ๋อเอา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  ทับทิมเอาไปเอาไปแม่ชงนมแล้วนู่นไปเอานมไป เดี๋ยวกินยาจะ
ไม่กินข้าวก่อนสิ
กิน
ร้อนไหม ท้องคนเดียวก่อนไม่เปิดโลก
เฮ้ย เกือบลงถังน้ำแล้ว
เอาถังน้ำมานี่ดิ
อะไรคือผมสามปี
ไม่อยากรู้เหมือนกันเนี่ย
อืม